ต้นมะเขือพวงปลูกเองนะคะ เนี่ยจ้ะ สวยงามมากเลย เดี๋ยวเราจะเก็บตำน้ำพริกกะปินะคะ เห็นไหมคะ ดูช่อ สวยมากเลยนะคะเนี่ย ออกทุกช่อเลย เนี่ยจ้ะ ออกทุกช่อเลย จะเห็นได้ว่าเขาอุดมสมบูรณ์มากเลยนะ เนี่ย ออกดอกทุกช่อ เก็บง่ายค่ะ เก็บง่าย เนี่ยกำลังดอกขาวเลยเนี่ยค่ะ สวยเลยลมพัดมาเย็นๆเนาะ อันนี้เก็บได้สบายๆมาก อันนี้ก็มีอีกหนึ่งช่อนะคะเนี่ย อืม ปลูก ปลูกไว้กินเองค่ะ นี่นะคะ โห อันนั้นก็สวยเลยเห็นไหมคะ เยอะเลยจ้ะ แต่ช่อนี้น่าจะเก็บตำน้ำพริกกะปิไปแล้วเนี่ย ช่อนี้บูเลงละ เดี๋ยวเลงแล้วนะคะ เลงละ สุดยอด เนี่ยค่ะ ต้นนี้จะสังเกตเห็นว่า ออกดอกทุกช่อนะคะ อุดมสมบูรณ์มากเลย อืม สวยงาม เกิดได้สวยงามมาก นี่นะคะ ตัดมะเขือพวงแล้วนะคะ นี่สดจากต้นเลย โอ้โห เอาไปทำน้ำพริกกะปินะคะนี่ เตรียมตัวเอามาหนึ่งช่อก็พอละ
ช่อเดียว
ตักกะปิ ตักกะปิมาปิ้งนะ ใบไม้นี่เก็บใบพุดนะคะ <laughs> ไม่มีใบตอง มากนะ มองดูนะคะ นี่คือมะเขือที่เก็บมาจากต้นเมื่อกี้นะ
ไปย่าง
นี่คือกระเทียมนะคะ แล้วก็พริกขี้หนู พริกสวน เอามาย่างนะคะนี่ เอากะปิมาย่างก่อน ปิ้งให้เหลืองหอมสุกก่อน ย่างกะปินะจ๊ะ ย่างกะปิ แอบค่ะ ย่างให้สุกนะคะ เหลืองหอมก่อน ก่อน อันดับแรกตำพริกก่อน
มันหนวกหัวนะลูกไม่พอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร นี่แหละจะได้เห็นมุม
เอาผ้ามาทำไมลูกเอาผ้าออก
ใส่กุ้งนะคะ ตำพริกกับกระเทียมแล้วก็ใส่กุ้งนะคะ ตำพริกกับกระเทียมใส่กุ้งลงไป รับประกันความแซ่บ ตำพริกกับกระเทียมใส่กุ้งนะคะ สูตรนี้ไม่อร่อยมาบอกได้เลย รับประกันความแซ่บ ตำกุ้งให้ละเอียดนะคะ
ถ้าไม่ไม่ชอบละเอียดก็ได้
ให้มัน
กินเป็นตัวเป็นตัวไปก็ได้
แต่ก็แล้วแต่เรานะคะ แล้วแต่เราชอบ ชอบแบบไหนจัดไปเลยอ่ะ
เอากะปิมา
วันนี้ก็ใส่ ก็ใส่กะปินะคะ ใส่ไปเลยที่เราย่างเมื่อกี้ นั่นแหละจะใส่ไป น้ำพริกกะปิ สูตรนี้อร่อยมาก อุ้ยหอม หอมแล้วค่ะ
โอเค
ตำ
ยิงลง
พริกกระเทียมกะปิ
เอาเอาน้ำเอาเอาน้ำน้ำตาลน้ำตาลช้อนนึงนะคะ
น้ำตาลค่ะน้ำตาลทราย น้ำตาลทรายใส่ไปเลยหนึ่งช้อน
ใส่ไปเลยช้อนนึง
น้ำตาลปี๊บน้ำตาลทรายใส่ไป
อย่างละช้อน
ทั้งคู่เลย
พอ
ตำตำนะคะตำ ตำไม่เข้ากัน ตำไปเลย
ระบุมะเขือพวง
ไหมคะน่ากินมากเลย จะมาสังเกตดูนะถ้ามะเขือเนี่ยเก็บสดๆจะอร่อยมาก
บุบๆนะคะ จะหวาน
มันจะรสชาติต่างกันเลยแหละแบบ อื้อหือ ปลูกค่ะ แนะนำให้ปลูก ปลูกต้นไว้ที่บ้านเราเอง
ใส่
มันไม่ดำเลยนะ มันจะสวยอ่ะ
แล้วนี้เราก็ใส่มะนาวไปนะคะ
เนี่ยโอ้โห พอตำ
มะนาวนะคะ
ตำมะเขือแป๊บนึงแล้วก็ใส่มะนาวเลยค่ะ
ใส่ไปเลย
เดี๋ยวมันดำ นี่คือเคล็ดลับทำให้มันไม่ดำ ใส่มะนาวลงไปเลย มะนาวนี่ก็ปลูกแล้วนะคะ แต่ยังไม่ออกลูก รอก่อน แต่มะเขือนี่ปลูกออกลูกได้กินละ
มะนาวใส่ไปเยอะหน่อย
มะนาวนี่ใส่ไปเลย เมื่อกี้บีบประมาณสาม สามลูก สามลูกใหญ่ๆเลย
อันนี้เอาน้ำปลา
แล้วก็น้ำปลานะคะ ปลานะคะ ใส่ไปเลย
ใส่ข้าวกะปิแล้วไม่เค็มหรอก
กะปินี่มาจากปากใต้นะจ๊ะ
ป้าแกสั่งมา
อืม หิวข้าว ตอนนี้หอมมากเลยค่ะ หอมเลย หอมน่าอร่อย
ชิมไหม
จะเป็นรสชาติเช่นไรก็เดี๋ยวค่อยมารู้กันนะคะ
เดี๋ยวนะคะ โอเคตักใส่ถ้วยไหม
แม่เอา เดี๋ยวเดี๋ยวบูชิม อ่า ลองชิมดูนิดนึงนะ ไหนแม่ไหนบูดูดิ
กินดู
นี่ชิมนะคะ ไม่ใช่ นั่นนะคะชิมก่อน
กินไม่ใช่ซดเนาะ
อืม อุ้ยทำไมพอดีเลยอะแม่
ไม่รู้ดิ
โอเคเลยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเพิ่มเพิ่มเปรี้ยวนิดนึงไหมแม่ลองชิมดูเพิ่มเปรี้ยวไหม
ใส่ พอแล้วพอแล้วพอแล้วคนแก่ไม่กินเปรี้ยว
อ่า ตักเสิร์ฟค่ะ เสร็จแล้ว
เดี๋ยวนะ จะโรยด้วยพริก
นี่นะจ๊ะ
ขี้หนูสวน
อุ้ยน่ากินอ่ะ อ่า ตักไว้นะคะ ตักใส่ไว้ ใส่ไว้ โรยพริก น่ากินมากเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ พริกขี้หนูสวนโรยไป
โอเค
มะเขือพวงสดๆ น้ำพริกกะปิทอดปลาทูเข้ากันมาก ทอดไปเลยนะคะ เดี๋ยวกินกับน้ำพริกกะปินะจ๊ะ เข้าขณะนี้ความอร่อยเริ่มใกล้มาถึงแล้วใกล้เสร็จแล้วค่ะ
โอเคเสร็จแล้ว
น่ากินมากเลยอ่ะ